เคยได้ยินเรื่องนี้กันไหมครับ ที่ว่าธุรกิจเครือข่ายหรือที่เรารู้จักกันว่า M L M เนี่ยอาจจะเป็นเหมือนโรงเรียนสอนธุรกิจที่ดีกว่าการเข้ามหาวิทยาลัยซะอีก ในเอกสารที่เราจะมาดูกันวันนี้ เขาเสนอแนวคิดที่น่าสนใจแบบนี้เลยครับ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่าเบื้องหลังความคิดนี้มันคืออะไรกันแน่ ลองคิดตามคำถามนี้นะครับ มีปริญญาตรี สี่ ปีที่ไหนบ้าง ที่เรียนจบปุ๊บ สามารถเกษียณได้เลยใน หนึ่งถึงสาม ปี แถมมีรายได้ปีละล้านห้า เป็นไปได้จริงเหรอ นี่แหละครับคำถามเปิดประเด็นที่เอกสารต้นฉบับเขาใช้ท้าทายความคิดของเรา เกี่ยวกับเส้นทางความสำเร็จแบบเดิมๆที่เราคุ้นเคยกัน หัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะ มันคือการจับเอาสองเส้นทางเนี้ยมาเทียบกันให้เห็นจะๆไปเลย ระหว่างการเรียนมหาวิทยาลัย กับการทำธุรกิจเครือข่าย มาดูกันครับว่าในเอกสารเนี่ยเขามองความต่างนี้ไว้อย่างไรบ้าง คือในเอกสารนี้นะครับ เขาเสนอให้เรามอง M L M ไม่ใช่แค่งานเสริมธรรมดาธรรมดานะ แต่ให้มองเป็นเหมือนโรงเรียนสอนธุรกิจภาคปฏิบัติเลย ที่เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ทักษะที่สำคัญสำคัญได้ โดยที่ไม่ต้องทิ้งงานประจำของเราด้วย และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ เอกสารนี้เขาอ้างว่าเราสามารถเรียนรู้ทุกอย่างที่จำเป็นเลยนะ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในโมเดลนี้ ได้ภายในเวลาแค่ หก เดือนเท่านั้นเองครับ พอพูดถึงการเรียนรู้แล้ว แน่นอนคำถามต่อมาก็คือ แล้วเรื่องการลงทุนกับผลตอบแทนล่ะ มันเป็นยังไง ในเอกสารนี้เนี่ยเขาเปรียบเทียบต้นทุนกับผลประโยชน์ของทั้งสองทางไว้ได้น่าสนใจมากๆเลยครับ โอเค เรามาเริ่มจากฝั่งที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีก่อนเลย นั่นก็คือการเรียนในมหาวิทยาลัย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็หมายถึงการที่เราต้องทุ่มเทเวลา สี่ ปีเต็มๆ ให้กับการเรียนการศึกษาเลยใช่ไหมครับ แล้วเอกสารเขาก็ตั้งคำถามจี้ใจดำขึ้นมาเลยครับว่า ตลอด สี่ ปีที่เรียนเนี่ย เรามีรายได้ที่เกิดจากการเรียนโดยตรงเลยไหม อืม เป็นจุดที่ชวนให้เรากลับมาคิดถึงต้นทุนที่แท้จริงของการศึกษาเหมือนกันนะครับเนี่ย พอมาวางเทียบกันแบบนี้โอ้โห เห็นภาพที่เอกสารเขาต้องการจะสื่อได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ คือฝั่งหนึ่งเนี่ยเรียน สี่ ปีไม่มีรายได้เข้ามาเลย แต่อีกฝั่งคือการเรียนรู้แค่ หก เดือน ที่มีโอกาสสร้างรายได้ไปพร้อมๆกัน แถมมีเป้าหมายว่าจะเกษียณได้ในเวลาแค่ หนึ่งถึงสาม ปี แล้วนี่คือตัวเลขที่เป็นเป้าหมายสูงสุดที่เอกสารเขายกขึ้นมาเลยหนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อปีครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องรายได้อย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมไปถึงกรอบเวลาในการเกษียณด้วย ซึ่งในเอกสารเนี่ยเขาบอกว่าอาจจะทำได้ใน หนึ่งถึงสาม ปีเท่านั้นเอง โห ซึ่งมันเป็นอะไรที่ต่างจากเส้นทางอาชีพแบบปกติ แบบคนละเรื่องเลย คำถามก็คือ แล้วเราจะไปถึงเป้าหมายที่ว่านั้นได้ยังไงล่ะ ในเอกสารก็ได้อธิบายกลยุทธ์หลักเอาไว้ครับ เขาเรียกว่าวิธีการทำซ้ำหรือ duplication method ซึ่งบอกว่าเป็นเคล็ดลับสู่ความสำเร็จในโมเดลนี้เลย หัวใจของวิธีนี้ก็คือการเปลี่ยนมุมมองของเราเลยครับ คือเขาบอกว่าความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้วัดกันที่ผลงานของเราแค่คนเดียว แต่มันคือความสามารถในการสอนให้คนอื่นประสบความสำเร็จได้เหมือนกับเรา แล้วก็คอยสนับสนุนทีมงานให้เติบโตไปด้วยกัน ซึ่งกระบวนการที่ว่านี้เนี่ยเขาแบ่งเป็น สาม ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ เริ่มจากเรียนรู้ระบบให้เข้าใจด้วยตัวเองซะก่อน จากนั้นก็สอนสิ่งที่เรารู้เนี่ยให้กับทีมของเรา และสุดท้ายก็คือการสนับสนุนให้ทีมของเราสามารถไปสอนคนอื่นๆ ต่อได้อีกที มันก็จะกลายเป็นวงจรที่ขยายผลออกไปเรื่อย ๆ เลยครับ และทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ ก็นำมาสู่ข้อเสนอสุดท้ายที่เอกสารฉบับนี้ ต้องการจะทิ้งท้ายไว้ให้เราลองพิจารณากันดู เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ในเอกสารเนี่ยเขาได้ประมาณการตัวเลขรายได้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วง หก เดือนแรก เอาไว้ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท เพื่อจะโชว์ให้เห็นถึงศักยภาพในการสร้างรายได้ที่ค่อนข้างรวดเร็ว แล้วคำถามคือต้องใช้เวลาเยอะแค่ไหนกัน ตามเอกสารนี้เขาบอกว่าใช้เวลาแค่ ห้าถึงสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เท่านั้นเองครับ ซึ่งถ้าลองคิดดูดีๆนะคะ มันเป็นแค่ส่วนเล็กนิดเดียวเองของเวลาทั้งหมดที่เรามีในหนึ่งสัปดาห์ และสุดท้าย เอกสารก็ทิ้งคำถามสำคัญนี้ไว้ให้เราไปตอบกันเองครับว่า การลงทุนเวลาแค่ ห้าถึงสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นเวลา หก เดือน เพื่อแลกกับโอกาสในการเรียนรู้ธุรกิจ แล้วก็สร้างอนาคตในแบบที่เขานำเสนอมาทั้งหมดนี้ มันคุ้มค่าสำหรับเราหรือเปล่า